ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ลุงป้อมผมทำได้ ไม่รู้ใครเขียนให้ เนื้อหาในเพจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ เรื่องทำไมต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง ใช้ภาษาที่ไม่ใช่ภาษาของลุงป้อมแน่นอน อีกทั้งเนื้อหาก็กินใจ คล้ายกับสารภาพผิด เพิ่งจะเข้าใจนักการเมือง คนกลุ่มหนึ่งซึ่งมีบทบาทสูงต่อความเป็นไปของประเทศ หรือจะเรียกให้เข้าใจง่ายว่ากลุ่มอิลิทซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลต่อการกำหนดความเป็นไปของประเทศ มองความเป็นมาและพฤติกรรมของนักการเมืองด้วยความไม่เชื่อถือ และความไม่เชื่อมั่นลามไปสู่ความข้องใจในประชาธิปไตย และความรู้ความสามารถของประชาชน ในการเลือกนักการเมืองเข้ามาครอบครองอำนาจบริหารประเทศ ความไม่เชื่อมั่นต่อนักการเมือง และการเลือกของประชาชนนั้น ทำให้ผู้มีบทบาทกำหนดความเป็นไปของประเทศเหล่านี้ เห็นดีเห็นงามกับการหยุดประชาธิปไตย เพื่อปฏิรูปหรือปฏิวัติกันใหม่ หวังแก้ไขให้ดีขึ้น คนในกลุ่มนี้ล้วนแล้วแต่หวังดี อยากเห็นประเทศพัฒนาไปสู่ความรุ่งเรือง เป็นผู้มีประสบการณ์ที่พิสูจน์แล้วว่า มีความรู้ความสามารถ หากสามารถชักชวนเข้ามาทำงานให้กับประเทศได้จะเป็นประโยชน์ แต่เป็นที่น่าเสียดายยิ่งว่า คนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ความรู้ความสามารถเหล่านี้ ไม่มีโอกาสเข้ามาช่วยประเทศชาติในช่วงระบบการเมืองจัดสรรผู้เข้ามามีอำนาจบริหารตามโควต้าจำนวนสสที่ประชาชนเลือกเข้ามา โอกาสที่จะเข้ามาช่วยเหลือประเทศชาติมีเพียงช่วงที่รัฐบาลมาจากอำนาจพิเศษหรือการปฏิวัติรัฐประหารเท่านั้น การรับราชการทหารมาเกือบทั้งชีวิตทำให้ผมรู้จักเข้าใจและแทบจะมีความคิดในทางเดียวกับคนที่หวังดีต่อประเทศชาติเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม นั่นเป็นความคิดในช่วงแรก แม้จะครอบคลุมเวลาส่วนใหญ่ของชีวิต แต่หลังจากเข้ามาร่วมทำงานกับนักการเมือง และตั้งพรรคการเมือง ทั้งในช่วงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม และเป็นผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐ จนมาเป็นหัวหน้าพรรค ผมได้รับประสบการณ์อีกด้าน อันทำให้เข้าใจถึงความจำเป็นที่จะต้องนำพาประเทศไปด้วยระบอบประชาธิปไตย เพราะในความเป็นจริงทางการเมือง ไม่ว่านักการเมืองส่วนใหญ่จะเป็นอย่างไรก็ตาม แต่ที่สุดแล้ว อำนาจการบริหารประเทศต้องกลับเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย ซึ่งผู้ที่มีอำนาจตัดสินว่าจะให้ใครเป็นรัฐบาลบริหารประเทศก็คือประชาชน มีความจริงอย่างหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ นั่นคือแม้ในการเลือกตั้งทุกครั้ง ผู้ยึดครองอำนาจด้วยวิธีพิเศษ จะตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาสู้ ซึ่งแม้จะหาทางได้เปรียบในกลไกการเลือกตั้ง แต่ผลที่ออกมาฝ่ายอำนาจนิยมจะพ่ายแพ้ต่อฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยมทุกคราว ความรู้ความสามารถของกลุ่มอิลิททำให้ประชาชนศรัทธาได้ไม่เท่ากับนักการเมืองที่คลุกคลีกับชาวบ้านจนได้รับความรักความเชื่อถือมากกว่า นี่คือต้นตอของปัญหาที่สร้างความขัดแย้งขยายเป็นความแตกแยกระหว่างฝ่ายอำนาจนิยมกับฝ่ายเสรีนิยมที่หาจุดลงตัวร่วมกันไม่ได้ เพราะพยายามหาทางให้ฝ่ายตัวเองชนะอย่างเด็ดขาดทำลายอีกฝ่ายให้สูญสิ้น กลายเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประเทศกระทบต่อความเชื่อมั่นของต่างชาติ ซึ่งจากประสบการณ์ของผมที่ผ่านการเห็นการรู้การฟังทั้งชีวิตอย่างเข้าถึงจิตวิญญาณอนุรักษ์นิยม และเข้าใจประชาธิปไตยเสรีนิยม ที่มีผลต่อโครงสร้างอำนาจของประเทศ ผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังถึงรายละเอียดในแต่ละช่วงชีวิตเพื่อให้ได้เห็นภาพได้ชัดขึ้นและจะชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง จากนั้นจะบอกให้รู้ว่าทำไมผมถึงเชื่อมั่นว่าผมทำได้และจะทำอย่างไรหากประชาชนให้โอกาสผม ก็จริงตามที่ตั้งข้อสงสัยครับเพราะท้ายจดหมายบอกที่มาที่ไปด้วย สุดท้ายนี้ขอบอกกล่าวให้รับรู้โดยทั่วว่า จดหมายทุกฉบับเขียนขึ้นโดยทีมงานที่มีความรู้และความเชี่ยวชาญมาช่วยกันกลั่นกรองสาระสำคัญที่ผมต้องการนำเสนอต่อสังคมเพื่อเป็นทางออกของบ้านเมือง เช่นเดียวกับตอนที่ผมเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็มีคณะเสนาธิการทหารคอยช่วยเหลืองานดังนั้นเมื่อก้าวมาเป็นนักการเมืองผมก็มีเสนาธิการฝ่ายการเมืองมาเป็นกำลังสำคัญเช่นกัน อย่างไรก็ตาม เนื้อหาของจดหมายทุกฉบับที่จะเกิดขึ้นผ่านการตรวจทานจากผมแล้วและผมขอรับผิดชอบทุกตัวอักษร เข้าใจได้ครับ การที่จะให้ลุงป้อมเขียนอะไรลักษณะนี้คงแทบเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ไม่มีความรู้แต่การเขียนไม่ใช่งานที่ลุงป้อมถนัด ฉะนั้นก็คงต้องเล่าความในใจแล้วให้ทีมงานเอาไปเขียนแทน การประดิษฐ์ตัวอักษรก็คงอยู่ในขอบเขตใจบันดาลแรงของลุงป้อม ไม่เช่นนั้นคงไม่ขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวอย่างที่ระบุในตอนท้ายของจดหมาย ทำไมต้องหยิบเรื่องนี้มาพูดคุยกัน ลุงป้อมวางแผนกินรวบทั้งสองฝั่งครับ แต่จะสำเร็จหรือไม่ก็อยู่ที่ว่ามีคนเชื่อลุงป้อมหรือเปล่า ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ลุงป้อมกับน้องๆทำรัฐประหาร เพราะตอนนั้นลุงป้อมเข้าใจกลุ่มอีลิท แต่ความเข้าใจในกลุ่มอีลิทของลุงป้อมนั้นเข้าใจแค่ไหนอย่างไร เข้าใจหรือเปล่าว่าช่วงนั้นต่อต้านระบอบทักษิณเพราะอะไร ที่บอกว่าฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยม ฝ่ายเสรีนิยมนั้นคือฝ่ายไหนมีจริงหรือเปล่า ใช่พวกที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยหรือเปล่า ถ้าใช่ ลุงป้อมมีปัญหาแล้วล่ะครับ แน่นอนครับ การสลายความขัดแย้งในสังคมเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนที่นักการเมืองต้องรีบดำเนินการให้เห็นผล ไม่เช่นนั้นจะฉุดรั้งประเทศไปอีกยาวนาน แต่การบอกว่าต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง ต้องมีความชัดเจนด้วยว่าจะก้าวข้ามอย่างไร เพราะจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งมาจากนักการเมืองคอร์รัปชันแล้วหนีไปต่างประเทศ ปลุกม็อบให้คนไทยฆ่าฟันกัน อย่างที่จตุพรพรหมพันธ์ออกมาแฉนั่นแหละครับ ก้าวข้ามความขัดแย้งด้วยการเอาพรรคพลังประชารัฐไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย แล้วบอกว่านี่ไงสมานฉันท์สลายขั้ว มันไม่ใช่ กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยในวันนี้ คือกลุ่มการเมืองที่สนับสนุนระบอบทักษิณ ล่าสุดก็ยกมือให้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายก แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะครับ โกงหนี ถ้าบอกว่านี่คือฝ่ายประชาธิปไตยเสรีนิยม คงต้องกลับไปทำการบ้านใหม่ การหาจุดลงตัวไม่ว่าจะฝ่ายไหนกับฝ่ายไหน มันต้องเริ่มต้นที่การพูดความจริงก่อน และเป็นที่ยอมรับกันของทั้งสองฝ่าย ฝ่ายที่ผิดก็ต้องสำนึกผิด มันไม่ใช่เรื่องชนะอย่างเด็ดขาด ทำลายอีกฝ่ายให้สูญสิ้น แต่เป็นเรื่องที่ทั้งสองฝ่ายต้องยอมรับความเป็นจริง และช่วยกันแก้ปัญหา ไม่งั้นจะกลายเป็นว่าลุงป้อมเข้าใจผิด แล้วแลกด้วยการทำรัฐประหาร มันไม่แฟร์กับประเทศ ฉะนั้นจุดลงตัวของทุกฝ่ายในสังคมไทย ไม่ใช่แค่ก้าวข้ามความขัดแย้ง โดยไม่แก้ไขความขัดแย้ง ต้องเข้าใจในชุดความจริงเดียวกัน ไม่ใช่สองชุดอย่างที่เป็นมาร่วม ยี่สิบ ปี เพราะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ